สวัสดีครับผมแม็ก5 บาทนะครับผม เรามาทำคลิปกันต่อเลยครับหลังจากลงไลฟ์มาแล้วครับนี่ฮะเปิดกล่อง อุ้ยสวยเลยนะเนี่ยอะไรนะอ่ะ ดูกันครับ เดี๋ยวระวังที่อยู่ บับเบิ้ลนะ อ่ะมีสร้อยสองนะมีสร้อยสองยืนก่อนแม่ไม่ต้องถ่ายนี่เดี๋ยวโดนที่อยู่ โหหนักหนักโหหนักจัดเลย อุ้ยหนักอุ้ย นี่ดูดีนะ นี่ดูดีนะเดี๋ยวต้องเรียกว่ากล่องลงก่อนดู มีสร้อยมาให้ด้วยนะสร้อยไว้ข้างนอกก่อนแล้วกันนะอุ้ยสร้อยสวยนะ อุ้ยสร้อยสวยเลยอ่ะสร้อยสวย โอ้โหนี่มาเป็น ปึกปึกเลยอ่ะของงานใหม่อ่ะบับเบิ้ลดีนะเดี๋ยวแม่ไปแยกไว้ให้ก่อนแล้วกัน อ่ะ อันนี้อะไรเอ่ยสร้อยหรือเปล่า เดี๋ยวขอเรียงดูก่อนนะครับ อันนี้ดูดีนะ อ่ะมา อันนี้คืออะไร มาดูอันแรกกันก่อนนะครับผมมัดมาดี เลิกสะสมบูชาแล้วใช่ไหม หาเลือกเจ้าของหรือเปล่า โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวแม็กมาบูชาต่อ นี่คืออะไรเอ่ย มาพี่ๆมาดูกันนะครับผมเรามาดูพร้อมกันเลย1 2 3แกะอย่างนี้นะครับผมมาอีกแล้วอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย หลวงพ่อผางครับผม หลวงพ่อผางมาพร้อมสร้อยนะ อุ้ยอันนี้ดูดีจัดเลยนะหลวงพ่อผาง อุ้ย หลวงพ่อผางอันนี้ดูดี พระปางยืนอุ้ยอันนี้ก็ดูดีนะ ถือว่าโอเค พอจับดูลักษณะแล้วอ่ะ พอจับดูลักษณะพระแล้วอ่ะเรารู้สึกได้เลยว่าอันนี้ดูดีนะ อันนี้อะไรเอ่ย เรามาดูพร้อมๆกันนะครับผมเนี่ยครับเวลาเปิดมาเนี่ยตี 5นี่คือตี 5กว่า6 โมงยัง ตี 5อยู่ใช่ไหม มึนๆนะครับแม่ เปิดทำคลิปให้พี่ๆเขาดูก่อนเมื่อคืนพิจิตรเป็นไงครับผม เรียบร้อยให้แม็กเรียบร้อยเจ๊งไปที่เรียบร้อยแล้วพิจิตร เหรียญจีนนะแม่ อ่ะเหรียญจีนอะไรไม่รู้ ต่อไปพระกล่องลุยฮะ พระกล่อง เป็นอะไรสั่งของมาเราก็ไม่รู้ถามว่าใครสั่งแอดมินสั่ง รวยทันอุ้ย หน้าปกหลวงพ่อรวย รวยทันใจครับหน้าปกหลวงพ่อรวยนะครับผมหน้าปกพี่ติมอันนี้สวยเลย รวยทันใจนะครับ โอเคอย่างน้อยก็นี่ครับหน้าปกครับรวยทันใจอ่ะ ยังดียังดีแล้วก็มีอะไรอีก องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเป็นเนื้อดินเป็นเนื้อผงนะครับผมมา โอเคลุยกันต่อ พระกล่องเล็กๆนี่ ขอให้เรารู้พระนาคปกแคล้วคลาด ปลอดภัย นาคปกของใคร นางพญาจังหวัดพิษณุโลก นาคปกแคล้วคลาดปลอดภัยมีแฝด มีแฝดนางพญาใครชอบมีแฝดนะครับผมลุยกันต่อครับมามันอย่างนี้ค่อยมันหน่อย โอ้เมื่อกี้นี่เสื่องซึม หลังจากโดนพิจิตรชุด5ไปเสื่องซึมนะครับดูชุดนี้หน่อย รวยพันล้านหลวงพ่อรวยโอเคหลวงพ่อรวยเอาไว้นี่ก่อนหลวงพ่อรวย แยกมุมแยกมุมแยกมุม กองทัพเรือ เอาออกไปเลย อะไรก็ไม่ทราบ อุ๊ย พญาครุฑมหาอำนาจนะครับผมพญาครุฑโอเคตรงรุ่นตรงกล่องนี้ค่อย พญาครุฑ รวยทันใจรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มาเป็นแพ็คคู่โอเคนะครับมาเป็นแพ็คคู่ดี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 อะไรที่เป็นคู่คู่อะอะไรที่เป็นแฝดแม็กชอบไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน ต่อไป หลวงพ่อพัดกฐิน หลวงพ่อพัดกฐินโอเคหลวงพ่อพัดกฐินเยอะแฝดสามโอ้โหแฝดสี่เยอะไปป่ะพี่หลวงพ่อพัดนะครับ หลวงพ่อพัดหมดเลยโอเคโอเคหลวงพ่อพัดยังเรารู้จักเขาเรียกว่าเป็นที่นิยมลุ้นสีกันนะสีสวยสีสวยก็ไปสีสวยก็ไปดีสีสวยไปดีนะครับหลวงพ่อพัดนะครับ หลวงพ่อพัดเราช่องเราจะแปลกอย่างหนึ่งครับคือเราลุ้นสีสีไหนสวยๆเนี่ยสีไหนสวยๆดี อุ้ยแม่ เนื้อทองหน้าปากก้านะครับผมสวยจัดเลยครับหลวงพ่อพัดนะครับโอเคอย่างนี้สวยหน่อย อันนี้คืออะไรเนี่ยท้าวเวสสุวรรณโนเหรอ วัดเขาแก้วทอง โอ้นี่เนื้อ 2K เอ้ยนี่เนื้อ 3K ใช่ไหมครับพี่ เงินทองนาคอะไรเนี่ยที่โอ้โหข้างหลังโค้ด31นะครับข้างหลังเป็นพระราหูนะครับ อุ้ยอันนี้สวยจัดเลยอันนี้สวยจริงนะครับถามว่าชุดไหนชุดเดิมเลยครับชุดเดิมที่ถ่ายชุดพิจิตรนะครับไลฟ์เสร็จแล้วก็มาทำคลิปต่อครับตัดต่อคลิปก่อนแล้วค่อยนอนนะครับผม ถือว่าคลายเครียดถือว่าคลายเครียดนะครับผมหลังจากโดนพิจิตรไปเมื่อคืนนะครับวันนี้ก็มาทำพระกล่องต่อเลยนะครับเดี๋ยวจะเอาลงให้ดูตอนเช้านี่แหละพี่ก็มาดูกันไปอุ้ยพญาครุฑอะไรเนี่ย พญาครุฑหลวงพ่อพัด อุ้ยสวยๆนะพญาครุฑเฮ้ยรอบนี้มีครุฑโอเคค่อนข้างดีนะอย่างน้อยผมก็เก็บไว้บูชาได้นะผม สวยจริงๆนะองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะสวยจัดเลย อุ้ยสวยนะรอบนี้งานสวยนะครับ โอเคชอบโอเคกล่องนี้ชอบนะครับงานค่อนข้างดูดีนะครับ ตกใจตั้งแต่หลวงพ่อผางแล้วหลวงปู่บุญเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อรวยหลวงพ่อรวยโอเคหลวงพ่อรวยอันนี้ดูดีอันนี้ดูดีหลวงพ่อรวย พญาครุฑเศรษฐีนะครับผมพญาครุฑนะครับดีนะครับ หลวงปู่บุตรดาองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ อุ้ยสวยเลยนะหลวงปู่บุตรดาองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณไว้ข้างบนละกัน อันนี้ไว้ตรงนี้ อุ้ยอันนี้สวยสวยนะครับผมชอบนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับรวยพันล้านนะครับหลวงพ่อรวยนะโอ้โหสวยนะ นั่งพานหลวงพ่อรวยนะครับผมตรงรุ่นตรงกล่องนะครับเลขโค้ดเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเองแล้วกันนะครับหลวงพ่อรวยนะครับเอาไว้ฝั่งนี้หลวงพ่อรวยมานั่งพานหลวงพ่อรวยอย่างเงี้ยชอบชอบชอบโอเคดีดีนะครับผม ต่อไปนะครับ พญาครุฑอีกแล้วนะครับโอ้ต้องแอบไว้แล้วเนี่ย ใครชอบครุฑเป็นพิเศษเนี่ย จุใจ พญาครุฑผมบอกเลยว่าจุใจ อย่าไปบอกใครเขานะเวลาใครเขาชอบเนี่ยเดี๋ยวผมไม่เอาไปแอบไว้ก่อน หลวงพ่อพัดหลวงพ่อพัดกฐินหลวงพ่อพัดกฐิน หลวงพ่อรวยใครถามหลวงพ่อรวยบ่อยๆเนี่ยมาแล้วนะครับผม หลวงพ่อปากแดงอุ้ยหลวงพ่อปากแดงผมเคยไปวัดท่านนะ หลวงพ่อปากแดงนะครับผม หลวงพ่อพัดกฐินเอาแฝดเท่าไหร่แล้วเนี่ยหลวงพ่อปากแดงก็เอาไว้ตรงนี้แล้วกันครับสวยนะหลวงพ่อปากแดงค่อนข้างสวยเลยนะครับเนื้อแบบเนื้อทองแบบสวยแบบสะอาดเลยอ่ะผมชอบอันเนี้ยบางอย่างอะไรที่ไม่ไปก็ บูชาถามว่าเยอะขนาดไหนก็ ตอนนี้ขึ้นเลข 4,000 แล้วขึ้น 4,000 จะ 5,000 องค์แล้ว ไม่เชื่อเดี๋ยวจะมี EP นึงนะครับผมถ้าใครไม่เชื่อนะครับผมจะเอา EP พระเครื่องทั้งหมดที่บ้านมานะครับผมหาว่าโอ้โหแม่กูรวยท่วมเลยไม่เคยโดนเลย อยากให้เห็นข้างบนครับ อ่ะองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับอุ้ยหลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองหลุดมาหนึ่ง หลวงปู่โต๊ะมาแล้วหลวงปู่โต๊ะมาแล้วนะครับผมแม่งานหนักเลยหันไปมองข้างหลังเนี่ย หลวงปู่จือหลวงปู่จือคือใคร เนื้อทองคำอัปปะก้าลงยาจีวรหลวงปู่จือ คือใครครับผมหลวงปู่โต๊ะมีสองโอเค หลวงปู่รอดมาอีกแล้วนะจังหวัดสุรินทร์ โอ้แต่เหรียญสวยนะหลวงปู่รอดเนี่ย เฮ้ยเหรียญสวยมากเลยนะหลวงปู่รอดเนี่ยน่าจะเป็นเนื้อแบบ เนื้อทองเคอะไรเนี่ยเฮ้ยหลวงปู่รอดสวยนะแต่หลวงปู่รอดคือใคร หลวงปู่รอดหลวงปู่จือใครครับผมมาอีกแล้วนะครับท่านดังที่ไหนบอกผมด้วยนะ ไม่รู้อีกแล้วนะผมไม่รู้จักท่านอีกแล้วนะครับผม ซองใหญ่ๆลุยฮะ อันไหนเก็บได้เก็บนะแม่บับเบิ้ลนะอันไหนเก็บไม่ได้ก็ ไม่ต้องเก็บ อุ้ยขาดปะเนี่ย อุ้ยมาเป็นถุงเลย อุ้ยห่อดีนะเนี่ยอันเนี้ย พระผง พระผง เห็นแล้วท้อเลยเกือบ700ชิ้นละ600กว่าชิ้นพระผงอ่ะปิดเลยไม่ต้องดูแล้วกันพระผงพระผงปิดเลยพระผงปิดไปเลย วันนี้หนักนะอันนี้ค่อนข้างหนักเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้หนักมากนะเป็นหลายโลแล้วเนี่ยโอ้โหถือเกือบไม่ไหวอ่ะ อะไรครับเนี่ย มาดูพร้อมกันครับ นี่คืออะไรครับเนี่ย อุ้ยมีอุ้ย น่ากลัวปะเนี่ย โอ้โหมาเป็นถุงผ้าเลยนะ อย่าบอกนะถ้าเป็นพระผงนี่กรี๊ดเลยนะสลบเลยนะ พระผงไม่เอาแล้วนะแอดมินยังมีติดไม้ติดมือนะโอ้โหให้มาเป็นกระเป๋าเลยเนี่ย เลิกบูชาปะเนี่ยไปโดนที่ไหนมาวะเนี่ยพี่ โอ้แม่ นาคปกเลี่ยมแล้ว อุ้ยนาคปกบ้านไร่ อุ้ยนาคปกหลวงพ่อคูณ
อืม
นาคปกหลวงพ่อคูณ โอ้ปิดตา แม่หลวงปู่ศิลา
จริงหรือเปล่า ของแท้หรือเปล่า
รุ่นพันพันล้านปี2566จริงวะเนี่ยพี่ แม่
หลุดมาเหรอเก็บไปเลย
เฮ้ย
เก็บไปเลย
โอเคแยกเลยครับขออนุญาตตุกติก เฮ้ยรวยพันล้านอุ้ย นี่พี่เลิกแล้วเหรอเนี่ย หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ต่อโค้ด โอ้แบบเลี่ยมกรอบ โกเพื่อนโก โกเพื่อน สวยจัดจัดอะโก อะไรนะตุน อ่ะนี่นะครับผม โอ้โหหลวงปู่โต๊ะเลี่ยมนะครับหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรเลี่ยมแค่เลี่ยมกรอบนี่ก็รู้แล้วว่าร้อยผมเอาพระไปเลี่ยมให้พี่ธวัฒน์หรือเลี่ยมให้คุณเปรี้ยวหรือเลี่ยมให้พี่กบนะครับผมไปเลี่ยมนะขั้นต่ำองค์ละ120ขึ้นหมดนะครับ องค์ใหญ่เนี่ย แพงนะครับหลวงปู่หมุนก็มีนะแม่โอ้แม่โอ้งานดีงานดีแม่ โอ้โหงานดีจัด โอ้งานดีเลย หลวงพ่อรวยต่อโค้ด ปิดตรงปิดตาเลยแบบเฮ้ยสวยเลยนะพี่อุ้ยของชุดนี้แจ่มจัด แจ่มเกิน อุ้ยของดีเพียบเลยอ่ะโอ้ยองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณอันนี้อะไรเนี่ยสวยจัดเลยอ่ะ เนี่ยแม่ทรงซูมเนี่ยแม่มาซูมดูของเนี่ยโอ้อันนี้ตะกรุดอะไรเนี่ย ยันเกาะเพชรนะตะกรุดยันเกาะเพชรแม่แล้วแม่ดูอ่ะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยเมื่อกี้หมุนด้วยเนี่ยอันนี้หมุนได้ด้วยอ่ะอันนี้คืออะไรกงจักรหมุนได้ด้วยอ่ะ
อืมสวยเก็บเอามาให้แม่
อุ้ยสวย อ่ะ ตะกรุดยันเกาะเพชรกับตะกรุดอะไรดำๆเก็บไว้ก่อนนะ อันนี้อะไรเนี่ยหลวงปู่แหวนนะ อ่ะพระองค์นี้อุ้ยปิดตาพังพการ เนื้อชนวนอะไรเนี่ย47ยันชนวนเนี่ยปิดตาพังพการนะครับนะผมเคยมีแต่ผมเคยปล่อยไปแล้วของพี่บอยอ่ะ อุ้ยปิดตาพังพการอีกแล้วอ่ะ กระไหล่ทองฝั่งเพชร CZ อะไรอ่ะ กระไหล่ทองฝั่งเพชร CZ อ่ะโอ้โห อุ้ยชอบเลยอ่ะอุ้ยพระเหรียญมีด้วยอุ้ยกล่องนี้ผมชอบมากเลยนะเนี่ยไปกันใหญ่แล้วไอ้แม็กไปกันใหญ่แล้วหลวงพ่อพูนนะปิดตาอุ้ยของดีเพียบเลยโอเคถือว่าอันนี้ยังพอแบบ โดนพิจิตรทำร้ายมานะครับผม โดนพิจิตรนอกใจมาโหอันนี้อ๋อแอดมินเดี๋ยวคุ้นๆอยู่แอดมินบอกพี่เขาโละให้เลยนะครับ พอดีเดือดร้อนโละให้ทั้งบ้านเลยหรือเปล่าเนี่ยอ่ะโอเคพี่ ก็ถือว่า โอเคนะครับผมอ่ะเริ่มเชื่อนะ เริ่มเชื่อนะไม่ใช่คนเล่นพระเครื่องใช่ไหมสายสะสมจริงๆเนี่ยมีทุกสายเลยนะสะสมพระตลาดหรือเปล่าพี่ เนี่ยนะครับโอ้โหมีตรงมีสิงห์ด้วยนะนี่อะไรอ่ะ ลิงอะไรไม่รู้อ่ะอุ้ยเสือพี่เคเค อุ้ยแม่พี่เคเคน่าจะชอบเสือ เสือสิงมาหมดเลยอ่ะ โอ้พระสวยนะรอบนี้พระสวยจัดเลยโอ้พระสวยจริงๆนะครับพระใหม่ๆสวยๆเนี่ย เอ้ยสมเด็จ อุ้ยในนี้อุ้ยเนื้อเนียนเลยอ่ะแยกไว้ก่อนสมเด็จ อ่ะมาแบบปิดตาสีฟ้า อะไรเนื้อตุ๋น อุ้ยแม่ พี่เอเลน หลวงปู่แพ้ว อุ้ยองค์นี้โค้ชชัดกว่าเดิมอีกอะ องค์นี้คือสถิติสูงสุดของช่องนะ
อืมเอาแกะแยกไป
8,100 อ่ะ อุ้ย อะไรอันนี้อะไรหน้ากากเงินน่ะหน้ากากเงินปิดตาอะไรพระสามเหลี่ยมเฮ้ยแม่ ผมว่านะ ปิดตาหลวงปู่โตครับ
เดี๋ยวไปใส่ตะกร้า
แม่ดูดิ หลวงปู่ทิมอ่ะ ห้อยคู่กับเสือ
อืม
มีเต่าด้วยนะ วัดอะไรเนี่ย วัดไร่แตงทองนะครับเต่าจิ๋ว อุ้ยเต่าจิ๋วตัวหนังสือคมนะโอเคนะผมเคยเห็นมีพี่ธวัฒน์เป็นไอดอลนะ อุ้ยของดีมากเลยนะพี่นะ เต่าครับผมแม่ เต่ารุ่นวาสนา ตัวหนังสือคมกริบเลยอ่ะ เต่านะครับผมเดี๋ยวก่อนนะผมงานนี้ต้องมีแบบ บันเทิงกันบันเทิงกันสักหน่อยอ่ะหลวงพ่อเกษมเขมโกครับผมลำปางนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผม หลวงพ่อเกษมเขมโก อุ้ยอันนี้ก็เก่านะเนี่ยนะ หลวงปู่รอด หลวงปู่ทวด องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ที่ไหนครับ วัดจุฬามณีครับพี่เคเค หลวงพ่อกวยต่อโค้ดหานุมานของ เฮ้ยทำไมของดีขนาดนี้เนี่ย ตกใจจริงนะเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยกรอบหมูกรอบหนักจัดเลยอ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปเรียงดีๆนะเนี่ย หมูผมไปนั่งส่องได้ทั้งวันเลยนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองใช่ไหม เลขโค้ดตองหนึ่งครับหลวงปู่โต๊ะเลขโค้ดตองหนึ่ง โอ้ยการเหมาของมารอบนี้นะครับ ราคาก็ใช้ได้อยู่อะแต่หมายถึงว่า ถ้าพี่เอาโหงานฉลองพศกรุงเทพอุ้ย ผมว่าอันนี้ผมนั่งส่องได้ทั้งวันเลยนะครับอันเนี้ย หลวงพ่อวง ไม่ทราบไม่มีชื่อ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ อันนี้ก็ไม่ทราบ ไม่มีชื่อนะผมโอ้โหพี่ โอเคขอบคุณพี่มากนะครับชุดนี้นะครับ วัดระฆังครับผมปี2535นาคปกครับผมนาคปกหลวงพ่อรวยนะครับ นาคปกหลวงพ่อรวยครับเลี่ยมมาแล้วนะพี่ติมสุดหล่อนาคปกหลวงพ่อรวยเลี่ยมมาแล้วนะอุ้ยชุดนี้ดีนะครับ อุ้ยชุดนี้ดีอุ้ยหลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง อ๋อปี2550หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ อ่ะสมเด็จพระระฆังพิมพ์แตกลายงาหลังปั๊มยันนะครับผมแบบนี้ผมเคยเห็นนะราคามีอยู่นะ แล้วก็ หลวงพ่อพัฒน์ชนะจนนะครับเลี่ยมโอ้พี่ของชุดนี้โคตรดีเดี๋ยวก่อนนะ กลับมาพระผงกันแม่ดูจากของหน้าดูจากหน้างานแล้วเนี่ยตะกรุดเลยไม่รู้เนี่ยพี่เคเคน่าจะชอบนะฝังยาทองเนี่ย ตะกรุดลงยาทองเนี่ยเดี๋ยวขอดูวันนี้ก่อนกี่นาทีแล้วแม่
18
18 นาทีใช่ไหมอุ้ยเพลินอ่ะเป็นการดูของที่เพลินเลยแม่ดูอันนี้ก่อนมีเม็ดเลยไม่รู้อ่ะเอาออกมาให้ดูเลยนะครับผมว่าเฮียเขาน่าจะมีของดีหลุดมาแน่เลยนะครับผมเฮียเขาโละมาให้นะครับผมเนี่ยขี่ไก่อะไรแบบอุ้ย อ่ะโอเคผมถือว่าเอามาให้ดูหมดเลยแล้วกันนะครับตอนแรก กะแบบอู้แม่หน้าปกอันจิ๋วๆเต็มเลยเนี่ย หน้าปกจิ๋วๆเนี่ย หลังยันเนี่ย หน้าปกหลวงปู่ทิม
อืม
หน้าปกหลวงปู่ทิม อันเล็กๆเนี่ย
เป็นเลี่ยมทอง
เดี๋ยวก่อนแม่ข้างบนก็หลายพันชิ้นแล้วแป๊บนึง ตั้งสติ มีเสือเนี่ยที่น่าดูเสือสิงห์เนี่ยน่าดูปิดตาพังพการแล้วก็พระเลี่ยมกรอบแบบว่าไอ้กรอบทองกรอบไมคอนอะไรอย่างเงี้ยแม่ เดี๋ยวหนูต้องเอาแบบไปดูหน่อยแล้วก็ยังไม่ได้แกะพระนี้นะอุ้ยกรมหลวงมันเนี่ย อะไรวัดสะพานสูงเนี่ยแป๊บนึงนะครับผม ถ้าเกิดอยู่ในถุงอันเนี้ย ถ้าอยู่ในถุงอันเนี้ยผมว่านะ อยู่ในถุงอันเนี้ยเขาน่าจะคัดมาดีแล้วไออันที่เลี่ยมกรอบแต่ละอันเนี่ยที่ผมดูนะ มันดูดีนะพี่อันที่เลี่ยมกรอบเนี่ย เลี่ยมกรอบเนี่ยดูดีนะดูดีจนตกใจก็มีอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย แล้วก็เต่าเนี่ยเต่าเนี่ยดูดีนะเต่าเนี่ยผมต้องขึ้นไปส่องดูเหมือนกันนะ เนี่ยดูดีนะ อันนี้เขาอาจจะเช็คคร่าวๆนะเนี่ย346 346มีโค้ดส่วนมากจะเป็นพระใหม่ๆมีโค้ดหมดเลยนะไออันที่เขาเลี่ยมเนี่ยดูดีหมดเลยนะมีโค้ดหมดอันที่เขาเลี่ยมนับถือนะ เนี่ย จะเป็นไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทวดอะไรที่เขาเลี่ยมไว้อย่างเงี้ยแม่ หลวงปู่ทวดเนี่ยมีโค้ดหมดส่วนมากอะไรที่เขาเลี่ยมมีโค้ดหมดหลวงปู่เฮง หลวงปู่เฮงอะไรเนี่ยที่เขาเลี่ยมจะมีโค้ดหมดเลย แล้วก็ปิดตาเนี่ยผมยังสงสัยอยู่ปิดตานะปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนี่ยผมเคยส่งไปหาเอ็มหัดเทพแล้วเงียบนะ ปิดตาส่งหาพี่เอ็มหัดเทพแล้วเขาเงียบนะ แต่ปิดตาพังพการเนี่ยของใครเนี่ยไม่มีกล่องเนี่ยอยากรู้แต่มีโค้ด1241เนี่ยปิดตาพังพการเนี่ย ก็ดูแล้วเพลินอ่ะเต่า อะไรเอ่ย เต่าทำไมหัวเป็นมังกรเนี่ย โหมีโค้ดด้วยนะเต่ามีโค้ดคงจะไม่น่าใช่นะเต่านะโอเคนะ เต่ามีโค้ดก็น่าจะเป็นเต่าทั่วไป แต่ถ้าเกิดเต่าแบบ ที่น่าสงสัยนะแม่องค์เนี้ย เต่าเนี่ยน่าสงสัย อ่ะ สุดยอดนะครับ EP นี้น่าจะสุดยอดจริงๆนะครับน่าจะของดี เดี๋ยวก่อนนะเหรียญ5 บาทยังเลี่ยมอ่ะเหรียญ5 บาทอะไรอ่ะ ปี253ปี2543เหรียญ5 บาทยังเลี่ยมปี2543แม่
อืม
อ่ะเหรียญ5 บาทยังเลี่ยมนะปี2543ก็เลยงงเลยนะเดี๋ยวเรามาดูอีกสักนิดนึงนะครับผมหลวงปู่หมุนหลวงปู่หมุนหลังหนุมานปั๊มยันก็คือว่าอันไหนนะพี่ อันนี้มีพระนอนอยู่เนี่ยอันนี้แปลกๆ กับเนี่ยหลวงพ่อคูณเนี่ย ถือว่าเซตนี้ได้เรื่องถือว่าได้เรื่องเลยนะครับผมอ่ะ ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะประทับใจนะครับผมของค่อนข้างหลากหลายจริงๆนะครับแบบนี้นะครับเซตนี้เนี่ยนะครับผมหมดนี่นะครับ มาลุ้นกันไปครับพี่แต่ดูแล้วผมก็ไม่ค่อยน่าหนักใจเท่ากับเมื่อคืนที่ผมโดนมานะครับผมพระพิจิตรผมโดนไปนะแต่พระชุดนี้ผมรู้สึกว่า อ่ะอย่างน้อยน่าจะมีของดีๆหลุดอ่ะอย่างน้อยเนี่ย ได้ไม่ได้ก็ได้5 บาทแล้วแหละอ่ะไม่ได้ได้ก็ได้5 บาท ตรงคอนเซ็ปต์แม็ก5 บาทนะครับเขาให้เหรียญ5แม็กมาเหรียญนี้คง ก็ต้องเก็บแล้วแหละแม็ก5 บาทตั้งใจมาให้5 บาทใช่ไหมโอเคถือว่าพี่หยอกล้อผมสนุกสนานนะก็ขอบคุณพี่ด้วยนะครับที่โละของมาให้เซตนี้นะครับถือว่าพี่เดือดร้อนผมอยากได้ win-win ราคาก็หนักอยู่ก็ถือว่าพี่ก็น่าจะเห็นแล้วว่าทำไมมันหนักเลี่ยมกรอบมาซะขนาดนี้ไม่หนักก็เป็นไปไม่ได้นะครับผมอ่ะก็ขอขอบคุณพี่ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเซตนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับน่าจะคืน ก็ต้องคืนนี้ใช่ไหมวันพฤหัสเนี่ย ดูครับผมชุดเดิมยังไม่นอนลงไลฟ์มาเสร็จก็ต้องมาทำต่อเพื่ออะไรครับผม เพื่อยอมใจพระพิจิตรนะครับเดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะครับเขาเรียกว่างานสวยสุดๆงานสวยที่สุดเลยแล้วกันนะครับตั้งแต่ทำมาก็ใช่ไหมน่าจะสวยสุดหรือเปล่า
แพงด้วย
ฮะ
แพงด้วย
ใช่แพงด้วยนะครับแม่ยังรู้นะว่าแพงด้วยครับก็โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับผมแม็ก5 บาทครับผมได้เหรียญ5มาแล้วนะ